มาอีกแล้วมาอีกแล้วเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาเก็บดอกน้อยๆงามๆนี่ไปดองแล้วจ้ะ ซุปปิโลอีกแล้วพี่น้องจ๋า หลายคักหลายแน่ ว่าสิเก็บแบบทิ้งทวนเราได้มื้อนี้เพราะว่าอากาศ อากาศลงเยอะมากเลยสี่องศาวันนี้หนาวแล้วจ้ะ โชคดีที่ว่า ปีนี้หิมะลงสา ปีนี้หิมะลงซา ก็เลยออกมาเก็บอีกรอบนึง ตอนแรกว่าจะเก็บดอกใหญ่ๆงามๆกันนะ มาเจอดอกน้อยๆนี่ งาม เอาไปเฮ็ดดองแบบนี้บ่ต้อง เฮ็ดอีหยังหลายเลย เอาไปดองเอาไปดองพี่น้อง เอาไปเฮ็ดแหนมพร้อมเด้อนี่ แหนมเห็ด รอบนี้เก็บสดๆเลยจ้ะ เก็บกันสดๆดอกอ่อนๆเลยพี่น้องจ้า หลายคักหลายแน่เนาะ เอ้ยจักสิว่าจังใดพุ่นเต็มอยู่พุ่น เป็นซุ่มเป็นสายกำลังขึ้นจังซี่เพราะว่าอากาศมันอุ่นแล้วเห็ดมันขึ้นดี ปีที่แล้วนี่หิมะลงแล้วเด้นี่ <coughs> ปีนี้นี่อาทิตย์นี้อากาศลง สามสี่ องศา ดอกอ่อนๆนี่ค่ะเอาไปเฮ็ดอัน ดองนี่แซ่บ หมอกลงแล้วก็ฝนตกนี่ป่ามันจะชุ่มๆ ป่าจะชุ่มๆสวยงามเด้พี่น้อง ตัดเอา เดี๋ยวไปเลือกหญ้าออกที่หลัง ดอกไม่สวยเราไม่เอาค่ะเพราะว่าวันนี้เราเอาแต่สวยๆ มองใดมันเคยเกิดมันก็เกิดจังซี่แหละเป็นซุ่มเป็นแซงจังซี่แหละพี่น้อง เกิดเป็นหมู่เป็นหมู่คือเห็ดปวกบ้านเฮานี่ เสียงอยู่น้ำหญ้าน้ำหยังซั่น พุ่น เอา ตอนแรกว่าจะเก็บบ่ตัดขาก็แบบ เห็นเห็ดดอกงามแล้วบ่ตัดขาไปมันก็เป็นจังใดก็บ่รู้ขี้หายก็เลย ต้องตัดขา ตัดขาไปด้วย ไปเก็บไปน้ำกันถ้าเป็นแบบนี้บ่เอาเด้อค่ะที่มันเป็นอัน ล่าขาวๆจังซี่เดี๋ยวมันจะขึ้นล่าปนกันเอาแต่ดอกมันขาเป็นล่าบ่เอา เห็ดเราเลือกได้เราไม่จำเป็นต้องไปเก็บขี้ไม้นะคะ เก็บแบบทิ้งทวน เพราะว่าอากาศเย็นจะเอาเข้ารถ สิเอารถไปเก็บแล้ว สิเศร้าแว่นแล้ว ซุปปิโร ซุปปิโร ดอกกำลังงามๆเขาคันเขาป่าเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นบ้า <laughs> ใครแหน่แต่อยู่บ้าน มื้อวานนี่อยู่บ้าน มื้อวานนี่อากาศฝนตก อยู่บ้าน มื้อนี้เข้าป่าอีกแล้ว ที่เก็บไปหลายๆน่ะค่ะ คือเอาไปขายแล้วก็เอาไปตากนำเด้อค่ะ ตากเฮ็ดเห็ดแห้ง เดี๋ยวค่อยไปเก็บขยะที่บ้านเนาะ อันนี้ไปได้เห็ดนางรมมา เห็ดนางรมบักกอก นะคะ สวยงามบ่ สวยงาม สวยงาม อยู่นี่ โอ้ย เนาะ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเห็ดก็ได้ งามแฮง งามแฮง หันไปทางซ้ายก็แม่น หันไปทางขวาก็แม่น หันหน้าหันหลังก็แม่น แนวเดียว อย่าเบื่อกันเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อ เก็บนำกัน ไปซะก่อน เดี๋ยวอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็เซาเข้าป่าแล้วพี่น้อง เซาพาเก็บเห็ดแล้ว เพราะว่า อากาศเย็นแล้วบ่เอาแล้ว หนาว ไป ไปต่อฟังทั้งผุ่น กะตาเก็บเห็ดข่อยเป็นรุ่นนี้เด้อ เอากระเป๋ายามเลย <coughs> เสียงก็เริ่มจะไม่โอแล้วเสียงเนี่ย เป็นหวัด ว่าจะเก็บสักชั่วโมงสองชั่วโมง ดูสิ ว่าสิเอาจักถังหนึ่งนี่ล่ะ <laughs> ไปพ้อป่าเห็ดหลายๆก็เป็นบ้าเก็บตะพึดตะพืออีกละข่อยก็ได้ โอ้ย เก็บตะพึดตะพือตามสเต็ป ป่าเก่าดอกน้อยๆเต็มๆอยู่พี่น้อง อืม ผุ่นมันเสียงอยู่ถ้าแท้งสิจะบ่เอา จะเอาดอกสวยๆแบบนี้ ถ้าแบบนี้ก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนั้นแหละ เราจะเลือกเอาแต่ดอกสวยๆงามๆ เก็บใส่กระอับ แนมไปทางใดก็แม่นหมด โอ้ย เนาะ เนาะชีวิตยายฉิมนี่เนาะ จะเอาแต่ดอกเหลืองๆงามๆดอกดำๆจั่งซี้บ่เอาค่ะ เพราะว่ามันฉ่ำน้ำอุ้ยหลุม หลุมซ่อนอยู่นำอั่น ใบไม้ใบหญ้า <coughs> ซ่อนอยู่ตามใบไม้ใบหญ้า จริงๆแล้วเราจะมาเห็ดอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะพี่น้อง ถ้าใบไม้ใบหญ้าจั่งซี้บ่เอา <coughs> จริงๆแล้วว่าจะมาเอาเห็ดตัวนี้แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว ก็เลยไว้ปีหน้า ปีนี้ไม่ทันละ เฒ่าหมดแล้ว อยู่ซั่น แถวนั้นก็บ่งามเอา ไปเลือกเอาแต่ดอกงามๆก็พอแล้วพี่น้อง จะได้ออกจากป่านี่แหละพี่น้องพอแล้ว เดี๋ยวก็ไปเขาป่าใหม่ ถามว่าหลายบ่หลายแต่ว่าบ่เก็บไง บ่เก็บพุ่นแม่นหมดเลยจ้ะ ทางนั้นก็แม่น แต่เราจะไม่เก็บ พอแล้วพุ่น ปล่อยมันสิไว้นี่ล่ะให้คนอื่นมาเก็บเอาซะ จงให้ผู้อื่นมาเก็บ เต็มอยู่ค่ะแต่ว่ากะ พอแล้วไปเราไปอีกป่าหนึ่ง เสียงเหมือนมีคนมาเก็บเฝ้าอยู่ข้างหูค่อยนี่ อยู่ในป่าเนี่ยเสียงมันก้อง เขาเจ้าเว้ากันในป่ามันก็ได้ยินเด้ หรือเฮาเว้าจั่งซี้ก็ได้ยิน เสียงมันจะก้องในป่า จั่งซี้มันเฒ่าแล้ว ไม่เอา ไปดีกว่า ไปออกไปอีกป่าหนึ่งพี่น้องเอ้ย นะคะ จบคลิปเท่านี้ค่ะ Kiitos มอยมอย.